กูประกันเช้า
ในรถแท้ๆเลยก้มเก็บของนะฮะโดยที่ก็ไม่ได้ทันดูและไม่ค่อยทันระวังจนสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นมาในพื้นที่ของภูธรบางคล้าที่ฉะเชิงเทรานะครับ รถเก๋งสีขาวที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ไปชนเสยเข้ากับรถกระบะอีกคันหนึ่งทำให้รถกระบะ เสียหลักนะครับพุ่งลงไปที่ร่อง กลางถนนเนี่ยนะฮะ มาสด้าสีขาวคันนี้ก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ตรงนั้นอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่14ถึง15ที่ตำบลเสม็ดเหนือนะครับที่บางคล้าที่ฉะเชิงเทรา ก็ไปเจอรถสีขาวครับ จอดแอบชิดอยู่ที่ไหลทางนะครับขณะที่ร่องกลางถนนไปเจอรถกระบะ อยู่ในสภาพที่ต้องบอกว่าตกลงไปในร่องกลางถนนนะครับหงายท้องล้อชี้ฟ้าสภาพหลังคาเนี่ยยุบไม่เป็นท่าเลยนะครับ มีคนบาดเจ็บติดคาอยู่ในรถ4คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อคนขับชื่อว่านายสุรพลนวลชัยภูมิ จากการสอบสวนคนที่ชื่อว่าประสิทธิ์เป็นคนขับรถเก๋งสีขาวที่ไปชนเขา ก็รับสารภาพว่าขณะที่เกิดเหตุตัวเขาเนี่ยก้มลงไปหยิบขวดน้ำที่ตกอยู่นะครับที่พื้นเบาะเนี่ยเพื่อที่จะเอาขึ้นมาดื่มเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งปรากฏว่ารถเขาได้พุ่งเสยรถกระบะที่อยู่ด้านหน้านะครับจนสุดท้ายรถกระบะคันดังกล่าวก็เสียหลักตกลงไปที่เกาะกลางถนนเป็นที่เรียบร้อย ตำรวจเขาเชื่อว่ารถเก๋งคันนี้คงจะขับมาเร็ว เงยขึ้นมาปรากฏว่าเสียหลักแต่ยังไงก็ไม่ตามเบรกไม่ทันนะแล้วไปชนซะโอ้โหดูฮะ รถคันหน้านี่ไม่เป็นท่าเลยฮะ นี่จุดที่หนึ่งจากฉะเชิงเทราที่ลำปางครับ